วันนี้เป็นวันที่สองพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อการเตรียมการการเทปูนพี่น้อง คือเครนก็มาเรียบร้อยแล้ว นี่เครนมาเตรียมโตที่ว่าจะเทปูนหมองนี่ล่ะ มื้อนี้เราต้องใส่เครนพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราใส่คนเทหรือยกขึ้นมันก็อาจจะเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเทปูนหลายมื้อนี้ประมาณใส่เครน เครนนี่เครนใหญ่เลยพี่น้อง คนขับเครนเพิ่นมาผู้เดียวบ่มีกรรมกรเฮานี่ล่ะสิเป็นคนซอยพี่น้องเอาไม้มาห้องเพื่อให้กันสุดพี่น้องแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กอีกเทื่อหนึ่งเตรียมการและเตรียมการยึดเครนนี่ค้ำแล้วก็จะเป็นการยกแบบว่าให้รถนี่ยกขึ้นได้บาดนี้พี่น้องจะให้ล้อลอยได้บาดล้อมันต้องลอยเห็นบ่ล้อสิเหินจากดินขึ้นเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปก็ตั้งเครนขึ้น ยังบ่แล้วต้องเตรียม เคนนี่ใส่เป็นประจำนี่พี่น้องเคนนี่เคนขาประจำใส่ตั้งแต่ หลายปีละเกือบสิบปีละพี่น้องตั้งแต่ไอ้ เฮ็ดแบบตลาดสีเมืองพี่น้อง ตลาดสีเมืองราชบุรี ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีคือตลาดสีเมืองพี่น้องแต่ก่อนเบาตากะเฮ็ดอยู่ นี่แหละกับเฒ่าแก่เก่านี่แหละเฒ่าแก่เดิมที่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่แหละ อันนี้คือบล็อกเก็ตที่เราจะใส่ปูน แล้วก็ เวลารถปูนมากก็สิเทปูนใส่นี่ <laughs> ทักทายกันคนหูจักกันพี่น้อง หูจักกันทั้งนั้นเลยรถเข็นกับนี่คือว่าใส่ขาประจำใส่งานกัน ใส่บริการกันเป็นสิบ ปี พ่อกันอยู่ไสกะบีบแต่ที่กันเป๊ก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 โดดนี่ คือว่ารถปูนสีมาจอดอยู่ไว้ พุ่นละปากทาง อ่ะเรียบร้อยเตรียมการ รอถาปูนมาบาท ตอนนี้ปูนก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาละเตรียมตัวกันแล้วพี่น้องบาทนี้ปูน ปูนกับขั้นนี้พอดีมาพอดีพี่น้อง เดี๋ยวบาทนี้เบ้าตาก็สิได้ขึ้นเทิงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อบาท ขึ้นไปติดตามรับเบิ่งรับชมกันทั้งเทิงพุ่นละการเทปูนทั้งเทิงพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเทปูนประมาณสิบสามคิวพี่น้องสิใช้เวลาประมาณจักนาทีจักชั่วโมงเดี๋ยวไปติดตามกันเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องไป เดี๋ยวขึ้นไป ติดสถานการณ์ข้างบนน้ำกันเลยพี่น้องบาท อันนี้คือการ ลดปูนที่เขาจะดำอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือปอกเก็ตที่จะเทปูนใส่พี่น้อง นี่คนนี้คือการคุมข้างล่างเดี๋ยวปะตะสิขึ้นข้างบนหมดแล้วเนาะไปเริ่มกันเลย อันนี้เฮาก็สิได้เตรียมกระบะไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เพื่อปูนเฮาบ่เต็มคานเฮาก็สิได้ตักจากกระบะนี่ไปเพิ่มใส่ พูดละ ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วเนาะ พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออเรื่อยๆเออเรื่อยๆมันไหล แต่มันเต็มบ่อยที่สุดแหละ เออได้เรื่อยๆ ดึงได้ดึงได้ดึงได้เดี๋ยวมันดึงเปิดโลกมันเต็มมันตายอยู่เต็มมันไหลไม่ดอกเดี๋ยวดึงเอง อ่า เออเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
เอาเอาสลิงแน่สลิงแน่
เออตามตรงอ่า ไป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 เดี๋ยวเรื่อยๆเรื่อยๆมันสูงมากนะมันดอกคือมันเหลว
ไป
ปล่อยกระบะให้หน่อย ลุง ดูตรงนี้ มีน้ำแดงอยู่สองขวดนะเอาดิ แบ่งกันคนละขวด น้ำแดงน้ำแดงวะ อยู่ข้างนอกเอา อยู่แถวกระบะนะ เนี่ยเนี่ยมาต่อตรงนี้เดี๋ยวตรง เนี่ยรอตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะเที่ยงกับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตั้งยก
ระวังไอ้นี่
เนี่ย
หลบเร็ว
เอาแต่ท้ายปอยไป
หมดยังหมดยัง
จะไปเยี่ยมกระดานแล้วนะ
ฮ่าจบเกมแล้วพี่น้อง จบเกมแล้วนี่เทไปมื้อนี้ประมาณสิบสามคิวพี่น้อง สิบสามคิวเนาะๆก็เหลืออีกพุ่นเหลือประมาณคิวครึ่งพี่น้องปูน สั่งมาแบบ บ่ยั้งเลยมื้อนี้ เทปูนแบบอลังการพี่น้อง ปูน บ่แม่นน้อยๆ ปูน เฉพาะคานมันเท่าใดจ้ะวะ แล้วเรียบร้อย ขึ้นมารวดเดียวพี่น้องบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินทาเลยบ่ได้ลงกินน้ำเลยขึ้นรวดเดียว คือต้องแล่นเวลานำเครนเพิ่นให้มันแล้วไวๆเนาะคือตอนนี้เพิ่นก็เก็บเครนส่วนรถปูน ก็กลับบ้านเรียบร้อย เฉพาะพวกเฮากะบางคนก็ลงฮอดตารางละเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสภาพแต่ละคนไป ไปเบิ่งกันพี่น้องว่า ไผ สิ เลอะไผสิเมื่อย กะสิเมื่อยพอๆกันล่ะพี่น้อง ทำปุ่นกะ คานห้องพุ่นมันสิใหญ่แหน่จักหน่อยหนึงเทไปมันอยาก อ่อนพี่น้องคือว่าแหละ มันกว้างเฮาก็ลืมลืมยึดทางเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเทมาผ่านพ้นไปโดยดีพี่น้อง ผ่านพ้นไปโดยดี เดี๋ยวลงไปพบกันอยู่ข้างล่างไปไปเบิ่งสภาพแต่ละคนว่า เป็นจังได อ่ะกันนี้ล่ะพี่น้องสภาพแต่ละคน เปียกปูนเปื้อนปูน ส่วนเทแล้วกะข้างล่างกะ เก็บกวาดทำความสะอาดพี่น้อง บ่ให้มันเปื้อนเพราะว่าปูนเฮามันลดลงหลาย เป็นไงเหนื่อยไหม ฮะ
เหนื่อยฮะ
เหนื่อย นี่เตี้ยเหนื่อยไหมเตี้ย
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหรอ กินเป๊ปซี่ยัง
กินแล้วครับ
<laughs> พี่น้อง นี่แหละทีมงาน คือเวลาเทลงมาแล้วก็ต้องเก็บความสะอาดให้มันเรียบร้อยเวลา เพราะว่าตอนเฮามาหาแนวก่ออิฐมันจังสิบ่เปื้อนเนาะ พุ่น แม่นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ย เนื้อที่ใส่ซอยบ้านหลังนี้ประมาณสองร้อยสามสิบตารางเมตรพี่น้อง สองร้อยสามสิบตารางเมตรส่วนข้างบนเทเป็นดาดฟ้าหมดเลย บ่มีหลังมีหลังคาอยู่หน่อยนึงเป็นมุกโมเดิร์น ส่วนผู้เพิ่นลงมาก็ได้กินน้ำกินท่าสูบหืดสูบยานี่ขึ้น ขึ้นเที่ยวเดียวเลยมื้อนี้เนาะบ่ได้พักผ่อนเลยเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เลยกินน้ำเทื่อเดียวรอบเดียวแล้ว <laughs> นี่คือ สภาพแต่ละคนมอมแมมพี่น้องเทปูนบ่ต้องห่วงอยู่แล้ว นี่รถเครนเพิ่นก็เก็บเต็มตัวสิกลับบ้าน เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพี่น้องไปเพียงพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปคลิปต่อไปอยู่สูงกว่านี้พี่น้องสิเฮ็ด สิขึ้นโครงหลังคาพี่น้องคลิปต่อไปอยู่สูงกว่านี้เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันคลิปต่อไปเฮาสิเอาเหล็กขึ้นจากชั้นสูงประมาณตึกห้าชั้นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงพอส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ตะบ่าวลาวนำพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไป